ปลายปืนเลย แยกออกเป็นสองฝูง ปลานิล เม็ดเป็นทางเลยครับ ลองขึ้นต้นไม้ต้นนี้ดูก่อนครับ ที่บางสแกนะ ว่าจะมีตัวป่ะ ว่าจะขึ้นหลายรอบแล้วผ่านแต่ว่าไม่มีโอกาส ขึ้นสักที มารอบนี้ครับ เห็น เหมาะๆก็เลยลองขึ้นดูครับผมขึ้น ยากเหมือนกันนะเนี่ยลื่น ว่าจะเจอปลาอะไรหรือเปล่านะ เผื่อมีปลานิลครับ ตัวสวยด้วย ปลากระสงกับลูกคอก ผมไม่ยิงนะครับผมแม่มันขึ้นละ ลูกคอกปลากระสง ขึ้นอยู่ปลายปืนเลย ลูกคอกไม่ยิงครับปลากระสงเป็นปลาหายากเนาะ ออกไปนู่น ยิงปลานิลดีกว่าครับ
สวัสดีครับฝากติดตามช่องยิงปลากับน้าทีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ลูกคอกปลากระสง แม่กับพ่ออยู่สองตัวเลยครับ ปลายปืนเลย มุบมิบมุบมิบอยู่ตรงนี้ นะแม่มันตัวขาวๆอยู่ในน้ำ ตัวขนาดข้อมือ ดูว่ามันจะโชว์ตัวให้ดูหรือเปล่านะ เมื่อกี้โชว์ไปแล้วรอบหนึ่ง แยกฝูงออกไปตรงนู้น นี่ครับแม่มันขึ้นมาแล้ว ปลายปืนเลย แยกออกเป็นสองฝูง ขึ้นแล้วก็จะลงไปกบดานคล้ายๆชะโดครับผม ฝูงใหญ่อยู่ครับ อีกฝูง ทำไมมันถึงแยกกันไม่รู้ คอกกระสงมาอีกแล้วครับ รอบที่สาม วนอยู่ตรงนี้ครับ แม่มันอยู่ใต้ลูกครับผม มองเห็นขาวๆ ปลากระสงไม่ยิงนะครับผมลูกคอกเนาะ ก็ยิงปลานิลมาให้ดูแทนครับ ปลานิลก็ไซส์ดีอยู่นะไซส์อ้วนๆดีอยู่ นี่ครับผม ไปเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวตามพี่รุธกับพี่ยะไปก่อนนะครับ ตามไปข้างหน้าแกล่วงหน้ากันไปหมดแล้วครับผม เหลือแต่ผมคนเดียวเนี่ยยังตามหลังเขาอยู่ ปลานิลไม่มีแล้วครับ ไม่เห็นแล้วครับ ครับก็รออยู่บนต้นไม้นี้มาพักใหญ่ๆแล้วเนาะเมื่อกี้ยิงปลานิลไป รอมาพักนึงแล้วครับผมแล้วก็ พี่รุธกับยะก็ออกไปข้างหน้าแล้วเนาะล่วงหน้าไปแล้ว นี่เราก็ ต้องขอตัวตามไปก่อนแล้วครับผมตามพี่ยะกับพี่รุธไปเนาะ เดี๋ยวฝนมืดมาแล้วครับ เผื่อจะไม่ทันฝนเนาะไงก็ต้องขอตัวก่อนนะครับผมลงจากต้นไม้ต้นนี้ก่อนเลยครับ ยิงช็อกเกอร์ผุดครับโดนเฉยเลย เม็ดเป็นทางเลยครับ ปลาผุด ตอนยิงไม่ได้ถ่ายนะมันผุดขึ้นเนาะกดถ่ายไม่ทัน วางปืนก่อน มันผุดขึ้นมาครับกดถ่ายไม่ทันลองยิงดักดู โดนเฉยเลยครับ ช็อกเกอร์ตัวเบ้อเริ่มเลย นี่ครับผม ช็อกเกอร์ไอ้ดูด มันผุดขึ้นมาครับขึ้นมาผุดปุ๊บก็ยิงดักลงไป ถ้ายิงนี้ได้ก็สวายก็น่าจะยิงได้นะครับผม ตัวมันเริ่มเลย เขาบอกว่าเนื้อมันกินได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปดู นี่ครับเสียงมันร้อง โดนหาง เข้าหางครับ ลงกันเลยครับผม ตัวใหญ่กว่าปลานิลนี่ครับ เย็นมากแล้วเนาะแต่ก็ต้องขอตัว กลับบ้านก่อนนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามช่องยิงปลากับน้าทีด้วยนะครับ ขอกำลังใจจาก FC เนาะ เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับ ให้กำลังใจ คนทำคลิปเนาะกว่าจะได้แต่ละคลิปนี่โห ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับผม วันไหนเจอปลาก็ดีไปวันไหนไม่เจอปลาอย่างวันนี้ครับ ก็จะได้น้อยหน่อย มีอะไรที่น่าตื่นเต้นก็จะมาลงให้ดูนะครับผม ก็จะมาอัพให้ดูกันเรื่อยๆครับ เกล็ดมันหนีบครับผม เกล็ดแข็งมากเลยครับแข็งเป๊กเลย แข็งเหมือนก้างปลาครับ กลับบ้านได้แล้วครับ ฝน ต้องเจอฝนตรงไหนเนาะ